สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโบ๊เบ๊ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโบ๊เบ๊สะพาน3ครับ เราไม่จำเป็นต้องมาเช้าครับ ก็มาประมาณ 7-8 โมงนี่ก็ยังเปิดอยู่ครับ เปิดยันถึงบ่าย 2เลยครับ บ่าย 2ก็จะเริ่มเก็บครับ ฝั่งนี้ก็จะเน้นชุดเด็กเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ร้านนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ชุดเด็ก ก็เอกลักษณ์ของโบ๊เบ๊ครับ ขายเป็นมัดครับ มัดหนึ่งก็3ชุดครับ3ชุด3ตัว ร้านนี้ก็กางเกงช้างครับ กางเกง3ส่วน5ส่วน ร้านนี้ก็จะมีเสื้อยืดด้วย แล้วก็ของเด็กเหมือนเดิมครับ ซื้อฝากลูกฝากหลานครับ เนี่ยครับ สวยๆทั้งนั้นครับ เขาก็จะทำเป็นมัดไว้แล้วครับ ไอ้ที่เขาขาย3ชุดครับ ก็จะคะสีในมัดเลย มัดหนึ่งก็3ตัว3ชุดแล้วแต่แบบ บางร้านเขาก็มีให้เลือกเหมือนกันครับ เลือกเอาครับว่าจะเอาแบบไหน แต่ก็ต้อง3ชุดครับ ต่อแบบด้วยนะครับ บางร้าน นี่ก็เป็นเกงยีนครับ นี่ก็จะเป็นกางเกงขายาวผู้ชายครับ ร้านนี้ก็ของเด็กครับ เริ่ม20 บาทเองครับ ร้านนี้ เนี่ยครับ สวยๆครับของเด็ก นี่ร้านนี้ก็จะเป็นพวกกีฬาครับ ชุดหนึ่งก็น่าจะประมาณ60 บาทครับ แล้วแต่ขนาดไซส์ครับ ร้านนี้เริ่ม20 บาทเหมือนกันครับ สวยๆเลยครับ สำหรับฝากลูกฝากหลานครับ ซื้อไปขายก็ได้ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าครับ นี่ครับ กางเกงช้างของเด็กครับ เนี่ยครับ สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยครับ ใครมีลูกสาวหรือไม่ก็ซื้อไปขายก็มาได้เลยครับ ตลาดโบ๊เบ๊ครับ ร้านนี้ก็กางเกงทหารครับ สำหรับผู้ชายก็มีครับ ผู้หญิงก็มีครับ นี่ร้านนี้ก็ของวัยรุ่นครับ สวยๆ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงสะพาน2แล้วครับ ตรงนี้ก็จะขายพวกชุดเด็กครับ ข้างบนนั้นก็จะขายพวกกางเกงวอร์มครับ ใครสนใจก็แวะมาได้ครับ กางเกงวอร์มถูกๆครับ ตรงโบ๊เบ๊สะพาน3เลยครับ ขายก็เป็นมัดครับ รถเมล์ก็สาย53ครับ ผ่านตลาดโบ๊เบ๊เลยครับ หรือใครก็มาลงหัวลำโพงแล้วก็ นั่งเรือมาก็ได้ครับ มาลงตรงตลาดโบ๊เบ๊เลยครับ มันจะมีเรือไฟฟ้าครับ เนี่ยครับ ชุดเด็กสวยๆ ส่ง3ตัวขึ้นครับ 40 บาท 50 บาท 20 บาท แล้วแต่แบบแล้วแต่ไซส์ นี่ครับ ร้านนี้ก็กีฬาครับ นี่ก็ร้านนี้ก็เริ่ม20 บาทจนไปถึง60 บาทเลยครับ ตอนนี้เขากำลังทำพื้นถนนใหม่อยู่ครับ ก็เลยไม่ค่อยสะดวก เนี่ยครับ ของเด็กทั้งนั้นเลยครับ ร้านนี้ร้านใหญ่เลยครับ นี่ก็สำหรับวัยรุ่นครับ เสื้อยืด นี่กางเกงขาสั้น3ส่วน4ส่วน5ส่วนแล้วแต่ครับ ร้านเด็ก นี่ก็เสื้อมัดย้อมครับสำหรับวัยรุ่นครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ